เทปที่แล้วทีมคนบ้าสร้างโลกของเราทำภารกิจสำเร็จ คือการขออาหารสัตว์มาได้จำนวนหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณป้าใจดีอีกครั้งนะคะ
เอาละครับได้แล้วครับ
เราได้ของแล้ว
ได้แล้ว เหลือหารถมา
ต่อไปเรา ต่อไปเราจะทำอะไรต่อคุณเน
เหลือ เราต้องหารถมาขนกันครับ เพราะว่าตอนนี้รายการเราไม่มีไม่มีรถกระบะครับ ต้องหายืมรถกระบะก่อนแป๊บนึงนะครับ
ต้น มีของไหมเนี่ยของของ
นี่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอาของที่นี่ครับผม
สักนิดสักนิดสักนิด
มามามา เฮ้ยกินได้จริงๆ
ถ้ามึงกินกูก็กินอ่ะ
คุณผู้ชมครับ อร่อยครับ ก็วันนี้คุณด้นก็พาผู้ร่วมทำบุญมาแล้วครับเป็นรถกระบะผู้ใจดีครับ รถคุณลิงครับ ครับผม
การเดินทางไปยังเกาะหมาของเรากำลังเริ่มขึ้นแล้วล่ะค่ะ
เอาละครับตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงที่พุทธมณฑลแล้วนะฮะเราอยู่ตรงที่เกาะสุนัขครับบริเวณที่เราจะเอาของเนี่ยมาให้บริจาคกันครับไปคุณนนท์ไปเจรจา
นี่นะนี่ป้าลื่นนะนี่คุยเดี๋ยวเดี๋ยวน้องกลุ่มน้องพวกนี้ก็จะเอาอาหารไปให้
ลุงแอลป่ะครับใช่ที่ผมโทรเข้าโทรเข้าไปอะครับ
เช้า
เมื่อเช้าอะครับ
เนี่ยใส่โทรศัพท์เลยเดี๋ยวป้าบอกให้
ครับครับ
เอาละครับหลังจากที่คุณนนท์ได้ลงไปคุยกับป้าแกเมื่อกี้นี้ครับได้ความมาว่าไงครับคุณนนท์
คือป้าเขาไม่ให้ถ่ายภาพเคลื่อนไหว
ครับ
แต่ให้ถ่ายภาพนิ่งเราก็ได้ถ่ายภาพนิ่งมาแล้ว
ไปฝากของทางคุณผู้ชมให้ได้ดูครับเพราะว่านี่ก็ด้านหลังนี่เราก็ เราได้ถ่ายได้แค่นี้จริงๆครับด้านหลังนี่ก็เป็นเกาะมาครับ แต่ของเขิงเราบริจาคเราเอารูปภาพไปฝากครับผม
ทีมคนบ้าสร้างโลกของเราก็ยังไม่หยุดทำความดีแค่นี้นะคะเทปหน้าเรายังไปลุยกันต่อที่บ้านแสงตะวัน
อ๋อตอนนี้เดี๋ยวเราก็ไปอีกที่หนึ่งนะครับพอดี ที่นี่เราก็ได้บริจาคของไว้เรียบร้อยแล้ว
เป็นบ้านเพื่อสัตว์จรจัดและสัตว์พิการอีกที่หนึ่งค่ะ อย่าลืมไปให้กำลังใจทีมคนบ้าสร้างโลกได้ในอาทิตย์หน้านะคะ
อาหารสุนัข เป็นบางส่วน แต่ว่าเขาไม่ได้ให้เราถ่าย
รับรองภาพความประทับใจยังมีให้เห็นอีกเพียบแน่นอนค่ะ
ภาพเคลื่อนไหวเราก็ต้องไปอีกที่หนึ่งซึ่งดูแล้วลุงแกน่าจะให้ถ่ายนะครับ ก่อนที่เราจะไปนู่นเราก็ อ่าต้องหาทางออกก่อนนะครับเนี่ย